ครับผมสวัสดีครับวันนี้ช่างเท่าพามาดูต่อจากงานครั้งก่อนนะฮะ ครั้งก่อนคือหลังจากที่เราทำการรีดไม้เสร็จแล้ว กระบวนการต่อจากนี้ไปก็คือจะนำไม้ที่เรา รีดเสร็จแล้วเนี่ยครับมาตัดแต่งขอบให้ได้มีขนาดที่ เรากำหนดไว้หรือ ใกล้เคียงที่เราต้องการนะครับโดยการเปิดข้างซ้ายขวาข้างบนข้างล่างนะครับขั้นตอนจะ เป็นอย่างไรต่อเดี๋ยวรอชมนะครับ ครับผมนี่คือ ไม้ที่ผ่านจากกระบวนการการตัดแต่งเมื่อสักครู่เห็นไหมครับขอบเราก็จะ เรียบละนะครับผมครับ เสร็จแล้วหลังจากนี้เนี่ยกระบวนการก็คือ เราจะมาเข้าเครื่อง ดอกเราเตอร์ครับเพื่อที่จะทำการเซาะร่องไม้นะครับเป็นร่องกับเป็นลิ้นเพื่อที่จะมาประกบกันทำไม้พื้นนะนี่คือเข้าสู่ขั้นตอนของการ ทำร่องทำลิ้นของไม้พื้นแล้วนะครับ รอดูต่อครับ